มา
นี่ครับท่านผู้ชมครับนี่ไข่ผำครับ อันผำนี่คือคืออันเม็ดเขียวๆนี่เด้
แมนครับผม
เม็ดเขียวๆส่วนอันเป็นคือจังใบไม้เนี่ยเขาเอิ้นว่าแหนบ่พ่อ
แหนเป็ดครับเพิ่นแหนเป็ดเข้าร่อนแล้วนี่ตัวนี้จะบ่ลงไปในตุตะเขิงครับมันจะลงแต่ไข่ผำครับ
แหนเป็ด ครับ ครับผม ถ้าผมอยากเลี้ยงเริ่มจากอีหยังแน่ครับพ่อ
ก็ต้องจกบ่อครับเป็นอย่างน้อยๆก็เป็นงานแหละครับผมลึกประมาณจักเมตรหนึ่งหรือ
ครับ
เมตรยี่สิบเซนก็ได้ครับผมปริมาณน้ำนี่อยู่ประมาณจักสามสิบเซนห้าสิบเซนในบ่อเราก็เอาพันธุ์ครับสายพันธุ์เท่านี้แหละไปลงได้เลยครับผม
อืมครับซ้ำของพ่อเนี่ยกว้างคูณยาวประมาณเนี่ยใส่หลายปานใดเนี่ยพ่อ
ประมาณจักสามสิบโลนี่ครับผมปล่อยลงเลยครับเที่ยวเดียวเลยปล่อยลง
กองใส่หม่องเดียวเลยบ่
ครับหม้องเดียวเลยมันก็สิคอยเข้ามาหากันจับกันเกาะกันแล้วก็เบิ่งมันว่ามันมันขยายพันธุ์ละไปหายขยายพันธุ์มันก็สิตีฟองเป็นฟองลักษณะนี้ครับนี่แหละนี่ครับนี่
ครับ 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 คือจังตุ่มยังยังนี่เนาะ
แม่นคือจังตุ่มสิครับนี่มันขยายพันธุ์
อ๋ออันนี้คือขยายพันธุ์บ่พ่อเนี่ย
แม่นครับผม
เห็นไหมเห็นบ่เนี่ย
มันเป็นก
นี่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 
นาไข่ผำสิขยายพันธุ์มันจะเป็นลักษณะนี้ครับ
ครับ กว่าเขาสิแพร่เนี่ยเราต้องบำรุงหรือว่าดูแลอหย่างบ่พ่อ
ก็ได้ดูแลอยู่ครับหากมันสีมันบ่งามสีมันอาจจะเหลืองซีด
อ๋อ
เหลืองซีดเราต้องเพิ่มปุ๋ย
ครับ
ปุ๋ยให้จักหน่อยเราก็คอยดูแลเบิ่งครับคันมันหลายเราเบิ่งด้วยสายตาว่ามันหลายเราก็เราก็เก็บแต่ว่าการเก็บนี่เราจะเพิ่งเก็บให้มันเกินไปประมาณสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนก็ได้เริ่มแรกนี่การสอนครับแป๊บเดียวก็เข้ามาแล้วครับ
ครับ ครับ เคยเก็บหลายสุดนี่ได้ประมาณจักกิโลครับพ่อ
เก็บหลายที่สุดครั้งหนึ่งเคยเก็บถึงสี่ร้อยโลครั้งหนึ่งอยู่ครับ
ป๊าด
บ่พอลูกค้าพุ่นละมื้อนั้นเงินอยู่
สี่แปดพัน
แปดพันครับมื้อนั้นครับแปดพันเศษๆเลยล่ะมื้อนั้นครับ
อ๋อ ครับ
มื้อเดียว
ครับสวัสดีครับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้ครับ อี พี นี้นะครับผมอยู่ที่ หน้าไข่ผำหรือว่าเป็นฟาร์มไข่ผำขนาดใหญ่เลยครับพื้นที่ประมาณสามไร่นะครับเป็นการเลี้ยงไข่ผำอย่างเดียวเลยครับตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของสวนนะครับหรือว่าเจ้าของฟาร์มชื่อพ่อทวีรัตน์นะครับหรือว่าพ่อวี
ครับสวัสดีครับผมผมทวีรัตน์น้อยมาลาครับผมเป็นเจ้าของฟาร์มไข่ผำทวีรัตน์ครับผม
ตอนนี้เฮ็ดยังอยู่ครับช่วงแรกๆนี่
ครับผม ช่วงแรกนี่สิเก็บผำครับเก็บผำส่งตลาดเพิ่นครับผม
อ๋อกำลังเก็บเลยป่ะครับ
กำลังสิเก็บผำกำลังเก็บครับผมเพราะว่าจะเก็บอยู่สองช่วงช่วงเช้ากับช่วงเย็นอีกครับ
อ๋อ ครับ เดี๋ยววันนี้สิมาขอความรู้ให้ท่านผู้ชมฟังนะครับว่าถ้าผมอยากเลี้ยงไข่ผำก็ยังพอเนี่ยผมต้องเตรียมตัวหรือว่าเตรียมใจหรือว่าเตรียมอหย่างแน่นะครับเนาะ เริ่มจากอีหยังแน่ครับพ่อถ้าผมอยากเลี้ยงเนี่ย
ครับเริ่มแรกก็คือบ่อครับผมมีบ่อมีแหล่งน้ำมีแหล่งน้ำแล้วก็ต้องจกบ่อครับจกบ่อให้ ประมาณจัก เป็นอย่างน้อยๆก็เป็นงานแหละครับผมบ่อหนึ่งครับประมาณงานหนึ่งครับ
อืมครับ กว้าง
ครับ
งานหนึ่งกว้างคุณยาวประมาณเท่าไหร่พ่อ
ครับ ประมาณงาน คูณยาวกะงานหนึ่งสิประมาณ
จำเป็นต้องเป็นแบบจัตุรัสบ่
กะบ่จำเป็นครับตามพื้นที่เฮาที่มีครับผม
ครับ อ๋อเป็นแบบเป็นข้องเงาสิก็ได้
แม่นครับคลองยาวก็ได้เป็นพื้นที่จัตุรัสก็ได้ตาม
อืม
พื้นที่ที่เฮามีครับปรับ
ครับผม
สภาพได้ครับผม
ผู้ใดมีข้องแบบเป็นรูปตัวนั้นตัวนี้ก็เลี้ยงได้คือกัน
ครับผมครับน้อยง่ายก็เลี้ยงได้ครับผมบ่ถึงงานก็ได้ขอเฮาแหล่งน้ำเฮามีแล้วก็
ครับ ครับ
ถ้าน้ำระบายออกได้แล้วก็เฮาขุดเป็นบ่อบ่อคล้ายๆบ่อกุ้งบ่อปลาเฮานี่ล่ะ
อืม
ครับลึกประมาณจัก เมตรหนึ่งหรือ
ครับ
เมตรยี่สิบเซนก็ได้ครับผม
ความลึกระหว่างกันน้ำลงไปนี่เห็นบ่พ่อหรือว่าจังได
ขอบทั้งขอบบ่อแล้วครับผม
อ๋อขอบบ่อลงมา
แม่นครับผมทั้งขอบบ่อ
ครับผมอืมหลังจากได้บ่อละเฮ็ดได้หยังต่อบัดนี้
ในบ่อเราก็เอาพันธุ์ครับสายพันธุ์เฮานี่ล่ะเอาไปสายพันธุ์เฮาก็บ่ได้ว่าเป็นสายพันธุ์นั้นพันธุ์นี้ดอกเอาออกจากบ่อเฮานี่ล่ะไปไปลงได้เลยครับผม
ครับ อืมครับคือจังพ่อสอนนี่นี่ก็เอาไปลงได้เลย
แม่นครับลงได้เลยครับ
อ๋อขอเบิ่งใกล้ๆแหน่คันพ่อสอนก็บ่ยากเด้เนาะ
ครับสอนก็บ่ยากครับผมนี่แหละครับผม
ครับ อ่า
นี่การสอนครับแป๊บเดียวก็เข้ามาแล้วครับสอนแบบไทบ้านเฮากะตะเก่าภูมิปัญญาไทบ้านแหละครับนี่มันขึ้นมาแล้วครับผมนี่ครับ
ครับ ครับ อืม
มันขึ้นมา
นี่ครับท่านผู้ชมครับนี่ไข่ผำครับ อันนี้คือไข่ผำอัน
อันไข่ผำนี่คือตัวตัวนี้ครับตัวขาวๆนี่มันเป็นช่วงนี้มันเกิดแหนเป็ดแจมแหนเป็ดขึ้นมาปะปนจักหน่อยแต่ว่าตัวนี้บ่ใช่อุปสรรคเพราะว่าเฮาร่อนแล้วมันจะติดหน้าเขิงมันจะบ่ลงไปครับ
อ๋อ ครับ คือคือจังซี่นะครับท่านผู้ชมครับ อันผำนี่คือคืออันเม็ดเขียวๆนี่เด้แม่นบ่ครับ
ครับแม่นครับผม
เม็ดเขียวๆส่วนอันเป็นคือจังใบไม้เนี่ยเขาเอิ้นว่าแหนบ่พ่อ
แม่นแหนแหนเป็ดครับเพิ่นเอิ้นแหนเป็ดครับ
แหนเป็ด ที่นี่ก็อันนี้พวกนี้ก็สิเป็นใบไม้อ๋อ
อันนี้ก็เศษเศษเศษไอ้ผักเศษใบไม้ใบหยังแต่ว่าเฮาร่อนแล้วนี่ตัวนี้จะบ่ลงไปในตัวตะเขิงครับมันจะลงแต่ไข่ผำครับ
ครับ ครับผม ลงแต่ไข่ผำ
เมื่อเฮาร่อนครับเฮาร่อนออกพอร่อนออกก็
อืม
ร่อนออกจั่งซี้ครับ
ครับอ่าบ่
ครับ
อันนี้คือพ่อแม่พันธุ์ที่พ่อบอกถึงเมื่อกี้เห็นบ่
ครับแม่นครับผม
ครับ
เฮาก็ไปปล่อยได้เลยโดยที่บ่ว่าบ่ได้แยกว่าเป็นมาจากไสเป็นจั่งซี้ครับผม
อ๋อ ครับ ครับ
ขยะตัวนี้เราก็ออกถิ้มครับ
อ่า
เราก็บ่เอาก็ถิ้มไป
เอาสมมติเท่าใดเนาะพ่อเนาะสมมติเอาแบบบ่กองอะไรเนาะอันนี้คือคือไข่ผำมาสั่น
ครับผม
นี่ครับ เราสมมติอันบ่อซ้ำของพ่อเนี่ยกว้างคูณยาวประมาณเนี่ยใส่หลายปานใดเนี่ยพ่อ
ตอนแรกที่ใส่ก็ประมาณจักสามสิบโลนี่ครับผมยี่สิบถึงสามสิบโลประมาณนี้แหละครับ
สามสิบโล อ๋อใส่นี่ใส่จั่งใดแบบ
เฮาก็
ใส่เป็นช่วงเป็นช่วงบ่หรือว่าจั่งใด
เฮาปล่อยลงเลยครับเที่ยวเดียวเลยปล่อยลง
กองใส่หม้องเดียวเลยบ่
ครับพอถึง
อ๋อ
หม้องเดียวเลยมันก็สิค่อยเข้ามาหากันจับกันเกาะกันแล้วก็
ครับ ขยายของเขาเอง
ค่อยขยายพันธุ์ออกเองครับผม
อ๋อ
ลงมื้อแรกก็อีกประมาณจัก
เฮ็ดอีหยังแหน่ลงมาแดกคือไปลงซื่อนี่บ่
ลงมื้อแรกก็ลงไปซื่อๆกันครับเฮาก็เบิ่งทิศทางมันก่อนคันมีลมมันก็ตีลมก็สิตีไปหากันเข้าไปมุมใดมุมใดมุมหนึ่งเฮาก็ค่อยทำความสะอาดมันเพราะบ่อเฮานี่เฮาเอาไปทีแรกเขาลงน้ำปั๊บเศษต่างๆเป็นฟองเป็นขยะมันจะมีตามบ่อเฮาอยู่แล้วเฮาก็เอาตะเขิงที่ยังค่อยร่อนขยะออกจากมัน
ครับ อ่าครับ ครับผม อืม
พอขยะออกจากมันไข่ผำมันก็สิอยู่ของมันเองมันจะค่อยขยายตัวมันเองครับผม
ครับ ครับเราคงลืมถามบัดนี้ตอนตอนเอาลงที่แรกเนี่ยเราต้องเอาน้ำลงก่อนบ่
เอาน้ำลงก่อนครับผม
เออ
ปริมาณน้ำนี่อยู่ประมาณจักสามสิบเซนห้าสิบเซน
ครับ
เมตรหนึ่งอยู่ได้ครับผมแต่ว่าแต่ว่าน้ำลึกเกินเมตรไปนี่ก็บ่เคยเฮ็ดครับแต่ว่าน้ำสูงสุดก็เมตรยี่สิบเคยเฮ็ดมาแต่ว่าคันน้ำเป็นสองเมตรสามเมตรนี่ก็บ่เคยเฮ็ดคือกันครับตัวนั้นก็บอกบ่ได้
ครับ อืม ครับ อ่ะจังสี่นะครับหนึ่งมีมีมีบอเด้อมีบอหรอกก็มีมีพอพันธุ์เอาไปปล่อยหลังจากนั้นเฮ็ดจังไดต่อพ่อบัดนี้จังสิแพร่จังสิขยาย
เราก็คอยดูแลเบิ่งครับเบิ่งมันว่ามันมันขยายพันธุ์แล้วไปให้ขยายพันธุ์มันก็สิตีฟองเป็นฟองลักษณะนี้ครับนี่แหละตีฟองตีฟองขึ้นมาพอตีฟองขึ้นมาคันมันหลายเราเบิ่งด้วยสายตาว่ามันหลายแล้วก็เราก็เก็บเริ่มเก็บการเก็บนี่เราบ่ใช่ว่าสิเก็บให้เบิดเราต้องเก็บให้ปริมาณมัน
ครับ ครับ อืม ครับ ตีตีฟองคือจังไดพ่อ
นี่ครับมันตีฟองแบบนี้ครับตีฟอตีฟองสิครับครับครับนี่มันขยายพันธุ์ออกแล้วลักษณะนี้ครับนี่
อ๋อนี่นี่นี่เบิ่งใกล้ๆครับ อ๋อคือจังตุ่มจังหยังนี่เนาะ
แม่นคือจังตุ่มสิครับนี่มันขยายพันธุ์
อ๋อ อันนี้คือขยายพันธุ์บ่พ่อนี่
แม่นครับผม
นี่แม่นี่เห็นบ่นี่
มันเป็นก
นี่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 
นาไข่ผำที่ขยายพันธุ์มันจะเป็นลักษณะนี้ครับ
ครับ อันนี้ลักษณะการขยายพันธุ์ว่าซั่น
ครับ
แสดงว่าถ้ามีตุ่มหรือว่ามีฟองอากาศจังซี่
แม่นครับ
แสดงว่าเขาเกิดการขยายพันธุ์
แม่นเกิดขยายพันธุ์ได้แล้ว
เราเบิ่งจังไดจังสิฮู้ว่าสิพอเก็บหรือว่าพอเก็บเพิ่นนี่พ่อ
ครับมันเริ่ม เราก็เบิ่งจากสายตาเอาครับหากมัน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 หนาแน่นขึ้นมาเป็นแน่นขึ้นมาหนาขึ้นมาเราจะกล่าวเอ้าจะได้อยู่ประมาณจักโล
ครับ อ๋อ
สอง สามโล สี่ ห้าโลเราก็เริ่มเริ่มเบิ่งเก็บแต่ว่าการเก็บนี่เราจะเพิ่งเก็บให้มันเกินไปประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนก็ได้เริ่มแรกเราเก็บไปแล้วบาดนี้พอมันหมุนรุ่นมาอีกมันหลายมาอีกเราก็เริ่มเก็บลองมึงอีกบาดเก็บอีกมันหลายเพิ่มมันต้องค่อยเพิ่มอัตราขึ้นครับแต่ว่าทุกครั้งต้องให้เหลือไว้
ครับ อืม อันนี้ ครับ อันนี้การเก็บนี่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาเขาแพร่หรือเขาแพร่หน่อยแพร่หลายส่ำใดแม่นบ่ครับพ่อ
แม่นครับเราต้องกะเกณฑ์มาแพร่น้อยเท่านั้นเพราะว่ามันเป็นการแบบว่าเรียนรู้ไปในตัวครับเพราะเราจะว่าเราจะบอกเลยว่านี่แต่มันแบบบ่บ่เป็นวิชาการมันเป็นแบบว่าไทบ้านภูมิปัญญาไทบ้านเราเราต้องกะเกณฑ์ด้วยตัวเราเองก่อนว่าจะเอาจั่งใดกับมันเพราะมันเป็นพืชที่
อ๋อ ครับ อืม ครับ ครับผม
เกิดมาแบบธรรมชาติของมันครับ
แล้วในในช่วงเวลาที่แบบเราปล่อยจนกว่าเขาสิแพร่นี่เราต้องบำรุงหรือว่าดูแลอิหยังบ่พ่อ
ก็ได้ดูแลอยู่ครับหากมันสีมันบ่งามสีมันอาจจะเหลืองซีดเหลืองซีดเราต้องเพิ่มปุ๋ย
อ๋อ ครับ
ปุ๋ยให้จักหน่อยแต่ว่าอัตราการใส่นี่บ่ให้ใส่หลายเด้ปุ๋ยเพิ่นสิสิใส่ตามผมใส่บ่ผมสองงานผมก็ใส่ประมาณสามโลถึงสี่โลหนึ่ง
ครับผม อืม
แล้วก็หากหากสีนี่สีได้แล้วครับบ่ต้องใส่
แต่คันเขียวๆเข้มๆจั่งซี้คือ
คันอยู่สีนี่ครับ คือคือบ่ต้องคือคือบ่ต้องใส่ครับบ่ต้องเพิ่มปุ๋ยลงไป
คือของดีเนาะครับเนาะ ครับอืมปุ๋ยนี่เราใส่ปุ๋ยอิหยังบัดนี้พ่อ
จนกว่ามันสิ ปุ๋ยนี่ก็ต่างคนต่างอันนี้อยู่ผมเองก็ใส่สูตรแม่นปุ๋ยเคมีครับแต่ว่าผมผมใส่สูตรเสมอ
ปุ๋ยเคมีหรือว่าจั่งใด อ๋อ ครับ
ใส่สูตรสิบห้าสิบห้า
ปุ๋ยคอกจั่งซี้ได้บ่
ปุ๋ยคอกนี่ก็บ่เคยใส่ครับเพราะว่าปุ๋ยคอกนี่ใส่ไปยามันเกิดน้ำเกิดคราบสีแดงสีหยังยามันเกิดสนิมมันขึ้นมาครับ
ครับ อืม ครับ ในปุ๋ยคอกมันมีแบบอินทรีย์วัตถุค่อนข้างหลายเนาะ
แม่นครับผม
พวกขี้ไก่เหี้ยก็หลาย
ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นจั่งซั้นก็เลยบ่กล้าใส่ก็เลยใส่แต่ตัวนี้เมื่อใส่ตัวนี้มันมันถูกกับตัวนี้เราก็ใส่เลนตัวนี้มาเลยครับ
ครับ อืม ครับผม ครับ สูตรสูตรเสมอนะครับ ในการเลี้ยงใส่หลายบ่นี่พ่อจั่งบ่อเรานี่
ครับสูตรเสมอ บ่บ่นี่ก็ตีอยู่ตัวสองงานนี่ก็ใส่ประมาณจักสามโลถึงสี่โลหนึ่งครับ
อ๋อ
ต่อครั้งต่ออาทิตย์
ต่อครั้ง
แล้วก็บ่ใช่ว่าอาทิตย์หากมันสีมันยังสวยอยู่นี่เราก็บ่ต้องใส่ครับรอไปจนกว่าสีมันซีด
ครับ ขึ้นอยู่กับอ่าคุณภาพของไข่ผำอีกเทื่อหนึ่ง
แม่นครับผมมันต้องเบิ่งไข่ผำอีกเทื่อหนึ่งเราจะว่าใส่ลงไปบ่ได้หากมันสีคล้ำเกินไปมันก็เน่าเร็วเสียเร็วเพราะว่า
อืม ครับ ครับผม
มันกินอะกินปุ๋ยเยอะ
ครับ
แล้วมันก็สิเสียเร็ว
แส แสดงว่า การเลี้ยงก็เลี้ยงบ่ยากดอกคันพ่อ
บ่ยากครับผม
แล้วมันยากอิหยังครับนี่มีความยากบ่
ก็ความยากนี่บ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 ่ใครเห็นครับปัญหาตัวปัญหาตัวยากบ่ใครเห็นเพราะว่า
ครับ
แต่ว่าก็ว่าบ่เห็นมันก็สิมีเห็นอยู่กับห่วงหนึ่งห่วงจะเกิดแหน
อ๋อ
แหนนี่มันจะเกิดแหนมันจะเกิดตามฤดูกาลมันแม่นครับผม
อันแหนใบที่เฮาว่ากันมาหั่นนั่นบ่ครับ อ๋อ
มันบางบางบางบ่อนี่มันจะเกิดขึ้นมาหลายเด้อครับเกิดขึ้นกับไข่ผำสูสีกันหากเขาบ่เจ็บตัวตัวแหนตัวนี้ออกนี่
ครับ ครับ
แหนมันจะเป็นพืชที่ควบคุมไข่ผำได้มันมีใบมันจะ
อืม
พื้นเต็มบ่อไข่ผำมันก็รูใต้พื้นก็เน่าเสียไปเลย
ครับ คือคือคือแหนเนี่ยมันก็สามารถแพร่ได้คือกัน
แพ้ได้คือกันครับ
ถ้าเราบ่ควบคุมเขา
คันบ่ควบคุมเขาเราต้องควบคุมเขา
ครับ
มันเป็นพืชที่มามาคู่กันจักหน่อยอยู่แต่ว่ามันจะมาเป็นตามฤดูกาลของมันแหนมันจะมาบางช่วงบางเดือนนี่
ครับ อืม ครับ
มันจะมีบางเดือนก็บ่มีเลย
ครับ
มันบ่ใช่มีตลอดปีมันจะมาเป็นบางห่วงของมัน
อ่าหลังจากที่เตรียมเรียบร้อย เลี้ยงได้แล้วบัดนี้เอาไปขายไสพ่อบัดนี้
ก็ช่วงนี้มันเป็น ที่ว่า ขายง่ายแล้วครับไสก็ได้ครับ ออนไลน์ก็ได้
<laughs> จั่งซั้นเลยบ่ครับ
แม่นครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนก็รู้จักว่าผำเฮานี่เป็นพืชที่ที่กินกันทั่วทั่วประเทศเฮาแล้วแล้วก็
ครับ อืม
การขายนี่ก็ถือว่าค่อนข้างสิง่าย
ครับผม
ง่ายมากขายทั้งออนไลน์ก็ได้ขายแบบว่าสดตลาดก็ได้หรือเฮามี ไอ้วิธีการอื่นๆนี่ก็ได้เลยครับผม
ครับอันนี้ท่านผู้ชมลองคอมเมนต์มาด้วยครับว่าทางบ้านเพิ่นเอาไปขายอยู่ไสกันนะครับแล้วก็ขายราคาจักบาทนะครับเนาะเจ้าพ่อนี่ขายราคาจักบาทพ่อ
ครับผม ของผมสิบยี่สิบบาทแหละครับเดี๋ยวนี้ครับนานี่เดือนยี่สิบบาทเต็มเลยเพราะว่า
ยี่สิบบาทต่ออหย่างพ่อ
ต่อโลครับผม
ต่อหนึ่งกิโลปาด
ครับ
ถือกันแพงนี่
ก็ถือว่า
เหมือน
ปานกลางอยู่ครับ
เหมือนผมเห็นอยู่ในในโซเชียลน่ะจะแพงกว่านี้นะแม่นบ่
แม่นครับแต่ว่าขายออนไลน์เพิ่นขายแพงกว่านี้หลายอีก
อ๋อ ครับ
หลายเท่าครับนี่คือนี่คือขายนะคือหน้าบ่อครับ
<laughs> อันนี้คือขาย ขายหน้าบ่อหรือว่าหน้าฟาร์ม
หน้าบ่ออยู่กับหน้าฟาร์มแต่ว่าเป็นออนไลน์เป็นหยังนี่ก็ถือว่า
ครับ อืม
ไปกันไกลกว่านี้ครับ
ครับห้องพ่อเนี่ยเอาไปขายนำตลาดเนาะ
ครับ
แล้วก็ขายทางออนไลน์
ครับผม
ครับผมโอ้ขายขายง่ายเนาะพ่อเนาะ
ครับเป็นพืชที่ขายง่ายแล้วก็ตลาดรองรับได้หลายแล้วก็ยังสิไปอีกหน้าได้อีกไกลอยู่ครับ
ครับ ครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับ ที่บ่รู้ว่าไข่ผำคือหยังเดี๋ยวสิถามพ่อว่าไข่ผำนี่คือหยังครับพ่อ
ไข่ผำนี่ก็ก็ตอบยากเพราะว่าเป็นเป็นพืช โบราณของเราครับเป็นพืชโบราณไปเป็นแบบ
ครับ
ของไทบ้านเราก็ขึ้นมาก็เห็นว่าเอิ้นไข่ผำก็ใส่คำเว้าคำเก่าเลยเป็นมันเป็นไข่ผำคือเก่าอยู่ครับ
อืม <laughs> ครับ
แต่เป็นเป็นพืชที่ มันมาจาก พ่อแม่เราพาเว้าเลยว่าคำว่า
อืมถือถือว่าเป็นของดั้งเดิมเลยครับท่านผู้ชมครับ
เป็นของดั้งเดิมเลยครับผม
ครับ เกิดมาผมก็เคยเห็น
แม่น
พ่ออยู่มาปานนี้ก็เห็นมาแต่น้อยเลยบ่ครับนี่
แต่เห็นมาแต่น้อยแต่บ่หลากหลายแบบนี้ครับ
ครับ อืมแต่ก่อนนี่หากินได้หม้องใดครับพ่อ
ก็หากินอยู่ตาม ท้ายบ้านที่ว่ามีบวกมีหนองหนองบ้านหนองเก่าๆเราแหละแต่ว่ามันก็
อืม เอาคำคำว่าบวกนี่มันต้องจั่งใด
บวก บวกข้วยบวกหยัง
มันก็สิบ่สะอาดปานนี้เดะเนาะ
บ่สะอาดครับแต่กี้มันจะเป็นพืชที่ว่า
อ๋อ
มันก็ต้องการความสะอาดอยู่แต่เราเองบ่รู้จักว่ามันสิอยู่แบบใดเราไปเห็นนะเป็นไปเห็นปีหนึ่งก็เห็นครั้งครั้งเดียวนึงเด้แต่ก่อนพุ่นเห็นครั้งเดียวแต่ตอนฝนตกน้ำสิเบิดนี่มันจะมีขึ้นมา
ครับ ครับ อืม ครับ
ครับแล้วก็ไปเอาเอาก็เบิดไปเลยแล้วก็หายไปปีนั้นก็หายไปเลย
เอาจัง จังสั่นกันพ่อเอาไปขายนี่เพิ่นบ่ท้วงติว่าเอาเก็บมาแต่คลองบ่สิเพิ่นเพิ่นว่าว่าบ่
ตอนแรกว่าครับผมเอามาแต่ไสน้อสะอาดบ่น้อนี่เพิ่นเว้าเลยครับคำถามนี่หลากหลายเลยตอนเอาไปที่แรกนี่คำถามจนตอบยากพุ่นล่ะว่า
ครับ ตอบว่าจั่งใดพ่อที่แรก
มัน มันว่ามันสะอาดอยู่ครับผมมีบ่อมีหยังอยู่แม่นบ่ผมบ่เคยเห็นนี่ล่ะไข่ผำที่มามีบ่อสะอาดมีแต่อยู่นำป่าไม้ป่าไหลอยู่นำหม้องบวกข้วยบวกหยังเด้ล่ะเพิ่นว่า
อืม ครับ ครับ เอาแสดงว่าเพิ่นก็น่าจะบ่รู้ว่าการเลี้ยงไข่ผำนี่ก็มีมีจริง
แม่นครับ
เพิ่นอาจจะคิดว่าเราไปเก็บมาแต่บ่อจั่งซี้เนาะ
เพิ่นก็คิดว่า ถูกต้องครับผมจนจนพวกที่เพิ่นไปซื้อไปขายนี่เพิ่นตัดสินใจมาเบิ่งในบ่อเลย
ครับ อ๋อเพิ่นมาฮอดหม้องเลยบ่
ครับมาฮอดหม้องเลยครับมาฮอดหม้องมาเบิ่งบ่อแล้วเพิ่นเองเพิ่นก็ตอบบ่ได้ว่ามันอยู่จั่งใดเฮ็ดจั่งใดเพิ่นตอบเพิ่นขอมาเบิ่งกับบ่อเลยเพราะว่าเบิ่งแล้วหลังจากนั้นพวกผมบ่ได้เว้าเลยว่าอยู่จั่งใด
ครับ <laughs> ครับ เพิ่นบอกแทนเลย
เพิ่นเว้าแทนเลยครับ
<laughs> ครับ เอ่อคอมเมนต์มานะครับว่าเคยเห็นคนเลี้ยงไข่ผำบ่เนาะครับเนาะทีนี้เวลาเก็บเก็บจั่งใดพ่อ
เจ็บเฮาก็นี่แหละครับเฮาสอนนี่แหละเฮาใช้ตะเขิงนี่สอนครับ
อ๋อ ครับ
มีตะเขิงตัวนี้สอนครับ
อุปกรณ์เดี๋ยวพาเดี๋ยวพาเบิ่งอุปกรณ์ครับ
อุปกรณ์การสอนครับ
อุปกรณ์ อันนี้เขาเอิ้นวิ่งมาเท่าแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับยิงมันเฮาก็เฮ็ดเดียวนี่แหละครับ
อันนี้วิ่งแต่งจังหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้คือหยังพ่อปะเนี่ยจังซี่ขาวๆเนี่ย
ผ้าเป็นผ้าครับผ้า
อ๋อนี่เนาะครับ
ผ้าด้ามครับผ้าด้าม
อุปกรณ์ในการ
ครับ
สำหรับคนที่อยากเอาไปสอนน้ำทรงน้ำหน้าก็เฮ็ดจังซี่ก็ได้เด้
ครับ
ครับ
มีผ้าด้ามที่ต่อผ้าผ้าตัวขาวๆนี่คือต่อกัน
อ๋อ
กันในอากาศให้มันอากาศมันออกครับมันจะบ่ปูม
ครับ อ๋อจังสิบ่บวม
ถ้าเราใส่ผ้า แม่นใส่ผ้าเข้ามาเลยนี่ลมจะเข้ามามันจะอุ้มลมครับมันจะบ่ลงไปครับจะลงลงน้อยครับ
อืม อันนี้ อันนี้คือที่ที่พ่อเราเก็บนะครับเนาะ
ครับ
ที่พ่อพ่อพี่เพิ่นเก็บมาหั่นนี่เด้อครับ
ครับ
สอนไปสอนมาจนเต็มดินี่เต็มนี่ได้หลายวันนี้ครับพ่อนี่
คันเต็มผ้านี่ห้าสิบโลครับผม
อ๋อ
เต็มผ้านี่
ครับ
คือผ้าเราเฮ็ดมาเฉพาะเลย
ห้าสิบโลห้าสิบโลรวมน้ำบ่เนี่ยพ่อ
บ่ครับบ่รวมมีแต่มีแต่ผำเลยถ้า
อ๋อ
ถ้าเราเอาขึ้นไปแล้วเก็บให้มันไอน้ำหยดออกแล้วมันอยู่ห้าสิบโลของมันเลยครับ
โดยประมาณนะครับเนาะมือนึงนี่เก็บได้หลายวันนี้ครับพ่อนี่
ครับ มื้อหนึ่งนี่ก็มื้อหนึ่งนี่ครับไปตลาดนี่ก็สองร้อยโลขึ้นครับร้อยโลสองร้อยโลขึ้นครับ
สอง สองร้อยโลนะครับ
ครับ
โลละยี่สิบบาท
ครับผม
สี่พันบาทแล้วแม่นบ่พ่อ
ครับผม
ป้า
อยู่ประมาณนั้นครับ
เก็บว่าคักเก็บหมดนี่เดี๋ยวบ่ได้หลายกว่านั้นอยู่บ่พ่อ
หลายครับผม
เคยเก็บหลายสุดนี่ได้ประมาณจักกิโลครับพ่อ
เจ็บหลายที่สุดครั้งหนึ่งเคยเจ็บถึงสี่ร้อยโลครั้งหนึ่งอยู่ครับ
ป๊าด
แต่ว่ามันก็เอาครั้งเดียวจบเพราะว่ามันมันค่อนข้างจะเฮ็ดกับสองคนกับตายายมันจั่งเมื่อยครับ
อ๋อมัน
ครับ
คือคือพ่อพ่อกับแม่เฮ็ดนำกันสองคน
ครับผม
อ๋อก็เลยแบบ
ครับ
กำลังกำลังผลิตมีส่ำนี้
กำลังผลิตประจำนั้นครับ
มื้อนั้นก็ขายหมดเลยเนาะพ่อ
ครับผม
อ๋อ ครับ
ขายขายเบิดในมื้อนั้นเลยครับ
ครับผม
บ่พอฮอดบ่พอฮอดลูกค้าพุ่นละมื้อนั้นแต่ว่า
แสดงว่ามื้อนั้นก็ได้เงินสี่หมื่นหกหมดตอน
มื้อมื้อนั้นนี่มื้อนั้นนี่เงินอยู่
สี่แปดพัน
แปดพันครับมื้อนั้นครับแปดพันเศษๆเลยล่ะมื้อนั้นครับ
อ๋อ ครับ
มื้อเดียว
ครับผม
ครับ
โอ้ถือว่า ประสบความสำเร็จแล้วพ่อ
สำเร็จครับผม
อืม
ถือว่าความสำเร็จมากๆเลยล่ะครับ
ครับ ฮะบัดนี้ พ่อคิดว่าการเลี้ยงไข่ผำนี่มันดีอย่างไรพ่อ
มันมันก็ดีถือว่า มันได้เป็นเงินคือว่าครับได้เงินแล้วก็
ครับ
มันได้เป็นเงินแล้วเราก็แบบว่ามันได้อยู่กับบ้านแล้วก็เป็น
ครับ
เป็นพืชเราเองเป็นนาเราเองเฮ็ดเองทุกอย่างครับ
ครับ
มันเลยเกิดเป็นข้อดีของเราครับข้อดีเราบ่ต้องไปเป็นลูกจ้างเพิ่นเราเป็นนายนายเราเลยนายคนเลยเราขายเองผลิตเองขายเองเป็นภูมิใจในสิ่งหมู่นี้ครับผม
อืม ครับ อยาก ครับ
ก็อยากให้ ใครอยากเฮ็ดลองเฮ็ดอยากเฮ็ดลองเบิ่งครับพอเฮ็ดไปแล้วนี่มันสำเร็จ
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับตามเฮ็ดแล้วก็
ครับ
คอยศึกษาไปแล้วหากบ่เข้าใจก็มาเรียนรู้กันมาทักทายทักถามกันได้ครับผม
อ่ะ
สิให้ความรู้ไปตลอดเลยครับ
ครับเอาถ้าท่านผู้ชมอยากติดต่อหาพ่อ ติดต่อช่องทางไหนครับพ่อ
ก็ติดต่อเบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า สาม สี่ แปด สอง สอง แปด ศูนย์ เจ็ด ทวีรัตน์นี่แหละครับผม
ครับผมสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่มองหาอาชีพสร้างรายได้นะครับ ก็ลอง ติดต่อพ่อพ่อพี่เขามาเบิ่งนะครับถือว่าเป็นอาชีพที่กำลังมาแรงที่ทางรายการอยากนำเสนอนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่มองหาอาชีพนี้หรือว่าอยากเรียนรู้อาชีพนี้ก็ลองติดต่อพ่อวี่นะครับ มาได้ที่ฟาร์มไข่ผำทวีรัตน์ฟาร์มนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ